สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชและก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าของวันที่ 21 มกราคมนี้นะครับผมสำหรับในวันปลายสัปดาห์แบบนี้นะครับผมก็ จะมีราคาปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับผมปรับเปลี่ยนในช่วงบ่ายของเมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็เช้าวันนี้ก็จะรีบทำการอัปเดตให้นะครับผมก่อนไปอัปเดตกันต้องบอกนิดนึงว่าพรุ่งนี้นะครับผมวันเสาร์เนาะอย่าลืมไปเจอกันใน Facebook Live กับ YouTube Live เลยนะก็คือเรามีไลฟ์ทั้ง2ที่เลยนะทุกวันเสาร์ตอนกลางคืนนะครับผมจะไลฟ์ประมาณตั้งแต่2ทุ่มนิดๆนั่นแหละยาวไปเรื่อยจนถึงประมาณสัก 3-4 ทุ่มประมาณนี้โดยประมาณนะครับผมก็อย่าลืมไปพูดคุยกันนะครับผมในไลฟ์นะครับจะได้มีการสนทนากันนะฮะทีนี้วันนี้ราคาเป็นอย่างไรบ้างในแต่ละรายการผมต้องบอกก่อนว่าปลายสัปดาห์ราคามีการปรับเปลี่ยนในส่วนของกระดาษนะครับผมกระดาษมีการปรับเปลี่ยนในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะก็เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตกันเนาะเพราะว่ามันมีตัวขึ้นด้วยแล้วก็มีตัวลงด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวขอไปเริ่มจากเศษเหล็กก่อนเลยดีกว่า เหล็กบางหน้าร้านตอนนี้นะครับผมพวกเหล็กกล่องไฟแบบนี้นะครับรวมถึงพวกเหล็กชั้นวางทีวีเหล็กราวตากผ้าต่างๆนะครับผมเหล็กพวกนี้นะฮะเหล็กบางจะอยู่ที่กิโลกรัมละ8บาทนะครับต่อมาถ้าเกิดเป็นพวกเหล็กหนาที่อยู่ในกองนะครับแบบนู้นนะครับจะอยู่ที่11.50 บาทนะครับจนถึงที่13.50 บาทนะครับมีเพื่อนๆพี่ๆถามมาว่าคำว่าเหล็กสปอร์ตคืออะไรนุชเหล็กสปอร์ตคือชิ้นนี้ครับ เหล็กสปอร์ตมันจะเป็นพวกเหล็กกล่องแบบนี้ นี่เหล็กกล่องแบบนี้เนี่ยพวกเหล็กกล่องสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยอันเนี้ยเขาจะเรียกว่าเหล็กสปอร์ตนะที่เกรดสปอร์ตที่ผมซื้อเข้านะจริงๆแล้วเนี่ยถ้า เอาแบบเหล็กสปอร์ตของสเปคโรงงานเลยนะ คำว่าเหล็กสปอร์ตกับเหล็กตัดไฟเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับผมถ้าเกิดเป็นเหล็กตัดไฟเนี่ยมันจะเป็นพวก เหล็กแผ่นตัดจากโรงเลเซอร์นะพวกนั้นจะเป็นเหล็กตัดไฟนะแต่ถ้าเกิดเป็นพวกเหล็กสปอร์ตก็คือเหล็กหนารวมไม่ว่าจะเป็นพวก เหล็กป้องอ้อยเหล็กกล่องเหล็กบางเหล็กป้องอ้อยเหล็กกล่องเหล็กซีเหล็กอะไหล่รถใหญ่เหล็กอะไหล่รถเกี่ยวพวกนี้จะเป็นตระกูลเหล็กสปอร์ตอย่างในกรณีเนี่ยเหล็กในกองนี่แหละคือเหล็กสปอร์ตของสเปคโรงงานเตาหลอมนะครับผมนะก็คือจะเป็นสปอร์ตแบบนี้ นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นสปอร์ต100กับสปอร์ตไม่แบบสปอร์ตส่วนใหญ่ของเราจะเป็นเกรดสปอร์ต100เพราะเราแยกเหล็กบางออกมาหมดเลยนะครับผม เนี่ยอย่างนี้ก็ตีเป็นเหล็กสปอร์ต เนี่ย เหล็กโครงสร้างอย่างเงี้ยก็ตีเป็นเหล็กสปอร์ตเหมือนกันนะครับผมอันนี้จะเป็นเหล็กโครงสร้างพวก น่าจะเป็นโรงรถหรือเป็นอะไรสักอย่างนะเพราะมีการถักไว้อย่างดีเลยพวกนี้นะฮะอลูมิเนียมพวกนี้กันหน่อยมาดูอลูมิเนียมกันหน่อย นะครับผมอลูมิเนียมแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านนะครับผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละนะครับ55 บาทสำหรับอลูมิเนียมฉากเนาะแล้วถ้าเกิดเป็นตู้น้ำเย็นแบบนั้นทั้งตู้เลยที่ยังไม่ได้แกะออกมาอันนี้ลูกค้าอาจจะมองว่ามันเป็นสแตนเลสทั้งตัวราคาน่าจะสูงนะครับถ้าเป็นตู้แบบนี้นะครับหน้าร้านผมเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ8 บาทเอามาขายหน้าร้านเนาะ ข้างในไม่ค่อยมีอะไรหรอกข้างในมีแต่ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ อะไรโฟมมันเป็นโฟมแบบอัดหมดเลยสี่ด้านเลยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแผ่นสแตนเลสแค่ปิดหน้าแค่นั้นเองเนาะไม่รู้ว่าเราพอมีตัวอย่างไหมครับการไม่มีเนาะ ที่เราแกะแผ่นออกมาคือมันแบบบางนิดเดียว บางหน่อยเดียวเองที่เหลือมันคือมันหุ้มโฟมหมดเลยเนาะมันไม่ค่อยมีอะไรมากมาย อันนี้เครื่องรถยนต์ ถ้ามาเป็นตัวแบบนี้ซื้อยังไงครับคุณเก่ง ถ้าเครื่องรถยนต์มาเป็นตัวแบบนี้นะครับผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม11 บาทนะครับ อันนี้สูบทะลุเนี่ย เนาะ อันนี้เป็นพวกทองแดงเส้นฝอย ทองแดงเผาและราดน้ำมันจะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับผมทองแดงเส้นฝอยแบบนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ245 บาท245 บาท สายไฟขอคุยเรื่องสายไฟนิดนึงผมจะบอกว่าสายไฟไม่ได้ปอกมาไม่ได้เผามาเนี่ยผมก็รับซื้อจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ20 บาท10 บาทจนถึง20 บาทนะครับผมก็สามารถเอาส่งรูปมาให้ดูก่อนได้เนาะทีนี้มันจะมีประเด็นนี้นิดนึงว่าถ้าในกรณีที่เป็นสายเคเบิล เนี่ยมันจะเป็นข้างในมันจะเป็นสายลวดเหล็กเนาะไอตัวนั้นนะถามว่า รับซื้อไหมถ้าปลอกมาแล้วตัวสายเคเบิลที่เป็นเหล็กข้างในรับซื้อแต่ตัวเปลือกมันจะใช้ไม่ได้นะครับผมเนาะเพราะเปลือกสายเคเบิลมันจะคนละประเภทกับเปลือกที่เป็นสายไฟแบบนี้นะถ้าเป็นเปลือกสายไฟ PVC ซื้อได้ นะครับผมเปลือกเคเบิลบางรุ่นก็เป็น PVC แต่บางรุ่นเนี่ยมันจะเป็นเปลือกเนื้อแข็งที่มันแบบไม่สามารถซื้อได้นะครับผม อันนี้จะเป็นพวกพลาสติกรวมในชีวิตประจำวันของเรานะครับผมเนาะอันนี้เดี๋ยวกล้องพาไปดูใกล้ๆนิดนึงพลาสติกในชีวิตประจำวันของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกขวดนมขวดน้ำขวดแชมพูหรือจะเป็นพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันพวกนี้ขายได้หมดนะที่เราใช้อยู่ในชีวิตเราเนี่ยแหละขายได้หมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นพลาสติกเบอร์1ที่เป็น PET เบอร์2ที่เป็น HDPE หรือที่เรียกว่าของเป่าเบอร์4ที่เรียกว่า LDPE นะครับผมเป็นพวกพลาสติกไฟต่ำนะครับแล้วก็เป็นเบอร์5ตระกูลโพลีพาบาลีน PP นะครับผมพวกนี้นะสามารถขายได้หมดเลยพลาสติกนะครับผมหน้าร้านวันนี้จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ7 บาทนะครับผมเนื่องจากเราเป็นโรงโม่เนาะเราก็เลยสามารถซื้อพลาสติกเนี่ยได้สูงนิดนึงนะครับผมเนาะไม่งั้นเนี่ยพลาสติกรวมปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นร้านทั่วไปเนี่ยมีคนมาบ่นผมว่าไปบอกราคาลูกค้าเป็นราคาตัวสูงไปไม่เผื่อราคาร้านของเก่าทั่วไปเลยอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นรถรับซื้อนะผมจะบอกว่ามันไม่เหมือนกันในประเภทการทำธุรกิจมันไม่เหมือนกันเนาะอย่างผมเนี่ยผมเป็นโรงโม่พลาสติกอย่างเงี้ยผมก็ต้องเปิดราคาตัวสูงออกไปถูกไหมถ้าเกิดผมไปซื้อในราคาปกติแบบ2 บาท3 บาทอ่ะมันก็ไม่มีของเข้าใช่ไหมแต่ว่าแน่นอนถ้าเกิดเป็นรถรับซื้อจะไปซื้อ2 บาท3 บาทจากตามบ้านแล้วเอามาขายต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไม่มีปัญหาเพราะผมเป็นโรงโม่ถูกไหมครับ ไปต่อ อันนี้ก็ลูกค้าเข้าไปตั้งแต่8 โมงกว่าแต่เช้าดีจังเลย ขอบคุณครับ กระดาษแข็งนี่ตัวนี้ตัวฮอตฮิตเพราะสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับกระดาษแข็งเนี่ยมันปรับราคาขึ้นกระดาษแข็งนะครับตอนนี้ปรับขึ้นไปเป็น5บาทแล้วนะครับปรับขึ้นมา50สตางค์จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะกระดาษแข็งปรับขึ้นมาเป็น5บาท5บาทแล้วนะสำหรับกระดาษแข็ง อันนี้อาจจะต้องรีบมาเพราะว่าพอขึ้น5บาทแล้วเนี่ย เท่าที่อ่านเกมนะผมว่ามีแนวโน้มน่าจะปรับลงแล้วเพราะว่าพอมันสูงจัดเนี่ย คนที่เขาแบบสต็อกไว้เยอะเขาจะเริ่มเทของพอเขาเทของปุ๊บเนี่ยโรงงานมันก็จะกำลังสต็อกมันก็จะเต็มพอเต็มปุ๊บเขาก็จะลงราคาลงมาอะไรอย่างงี้ตัวนี้พอราคามันขึ้น5บาทแล้วอาจจะต้องระวังละตัวกระดาษแข็งนะอาจจะต้องระวังละ กระดาษย่อยกระดาษรวมสีนะครับผมอันนี้ก็เพิ่งจะปรับมาเมื่อวานตอนบ่ายกระดาษย่อยกระดาษรวมสีแบบที่คุณเห็นอยู่ในกล้องตอนนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ3บาทกิโลกรัมละ3บาทนะครับผม อันนี้จะเป็นพวกอลูมิเนียมกระป๋องอลูมิเนียมที่แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับผมวันนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ47บาทเนาะอันนี้กำลังทำการอัดก้อนกัน นะฮะ อันนี้เป็นพวกตระกูลเพชรใส PET เบอร์1ผมจะบอกว่าเพชรใสนะครับผมที่ไม่ได้มีการสกรีนหมึกลงไปบนขวดนะอันนี้ต้องแยกออกจากพลาสติกรวมนะครับเพชรใสเนี่ยหน้าร้านเนี่ยผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ8บาทกิโลกรัมละ8บาทนะครับผม ส่วนเพชรสกรีนอันนี้คือเพชรสกรีนเพชรที่มีการสกรีนหมึกลงไปบนขวดนะครับเพชรสกรีนแบบนี้นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ1บาทนะครับแต่แนะนำให้ลูกค้าทำการเอามีดคัตเตอร์กรีดที่เป็นหมึกสกรีนออกให้เหลือแต่เพชรใสมาจะขายได้ในราคา8บาทนะครับ ปี๊บน้ำมันพืชตอนนี้เรามีขายออกได้บ้างนะครับผมปี๊บน้ำมันพืชเราขายออกได้นะครับผมก็สำหรับใครที่จะใช้นะครับพอได้ประมาณสัก500ใบได้อยู่ยังขายออกได้อยู่ น้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับผมจะบอกซ้ำๆว่านะครับ ขายได้ไม่ต้องทิ้งนะฮะให้กองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้น้ำมันพืชเป็นไขอย่าให้มีพวกตะกอนเศษอาหารนะครับกองมาเลยใส่ปี๊บมาเลยวันนี้หน้าร้านซื้ออยู่ปี๊บละ465บาท465บาทถ้าเป็นกิโลจะตกอยู่ที่กิโลกรัมละ24บาท24บาทนะครับผม อันนี้จะเป็นพวกตระกูลเพชรเขียวกับพวกตระกูลเพชรฟ้าเพชรสีผมยังซื้ออยู่นะเพชรเขียวผมจะซื้ออยู่ที่กิโลละ50ตังค์เพชรฟ้าอยู่ที่50ตังค์อย่าลืมถอดแยกจุกออกมาตัวจุกพลาสติกจะอยู่ที่กิโลกรัมละ3บาทนะครับสำหรับข้างหลังนี้คุณจะเห็นถุงบิ๊กแบ็กเยอะๆเนาะมีขายใบละ40บาทมารับหน้าร้านได้เลยนะครับมีตอนนี้น่าจะเหลือไม่ถึงพันแล้วล่ะเพราะว่าเขาเพิ่งมาเอาไป500นะก็แต่ยังเหลือแบ่งได้ยังเหลือแบ่งขายได้นะครับมาได้เลยนะฮะ นี่ถุงปุ๋ยที่ใช้ในบริษัทเราอัดขายเองเพราะว่ามันไม่ได้ซื้อเข้า กิโลตาชั่งใหญ่สำหรับลูกค้าที่เอาของมาเต็มคันนะก็ขึ้นมาชั่งกิโลตาชั่งแล้วก็ถอยไปลงสินค้ากลับมาชั่งรถเบาอีกทีนึงกลับบ้านรับเงินเรียบร้อยไวมากสำหรับกิโลตาชั่งรับได้ถึง50ตันแล้วก็ตัวนี้ผมรับชั่งน้ำหนักนะเผื่อรถกระเทียมหรือรถขนของอะไรจะมาชั่งน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะขนส่งอะไรมาชั่งได้นะครับมีถ้าเป็นรถเล็กคิดค่าบริการแค่50บาทถ้าเป็น10ล้อคิด100นะครับผมก็เข้ามาได้อ้าวทำไมนี้เปิดอย่างนี้ล่ะ ระวังตก โอเค เนี่ยถุงบิ๊กแพ็คแบบเนี้ยมีน่าจะเหลือไม่ถึงพันแล้วแหละแต่ยังขายได้อยู่เนาะก็ใบละ40 บาทมาดูใช้ได้เลยนะครับผมยังมีอีกเยอะเลยนะครับใครที่ต้องการใช้เนาะต่อไปสำหรับพวกตระกูลถุงพลาสติกถุงซีลแรปต่างๆนะครับผมเนาะได้หมดกิโลกรัมละ1 บาทนะครับ อันนี้คือพวกพลาสติกต่างๆที่เรา ทำแล้วเนาะเตรียมขนส่งเข้ากรุงเทพต้องบอกก่อนว่าแบบโอ้โหแบบเดือนช่วงเดือนธันวา แล้วก็ต้นมกราไม่ได้ทำพลาสติกเลยนี่เพิ่งจะได้เริ่มสตาร์ทเปิดไอตัว ระบบบดย่อยนะครับผมก็ ต้องบอกว่าเดือนนี้ช้าไปหน่อยนะแต่ก็กำลังเร่งมือเต็มที่ตอนนี้ได้พนักงานมาแล้ว5 คนรับเพิ่มอีกแค่5 คนนะเรารับมาแล้ว5อยากได้อีก5แล้วเดี๋ยวจะปิดรับสมัครแล้วเนาะเอาอีก5 คนพอตัวนี้ก็จะเป็นพวกพลาสติกเกตต่างๆที่ทำการเตรียมของเรียบร้อยหมดแล้วเนาะมีบีทาเก้นมีแกลลอนนี่มีน้ำดื่มเป่ารวมสี เป่ารวมสีเที่ยวนี้เยอะเนี่ยเป่ารวมสีเยอะมากเลย เป่ารวมสีก็เยอะแล้วก็อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นตระกูลไอตัวพีขาว พีขาวก็เยอะรอบนี้อันนี้เป็นเป่าดำ เป่าดำก็คือพลาสติกเบอร์2ที่เป็นสีดำนะครับผมอันนั้นเป็นตระกูล เชือกพีพีรวมสีนะครับผม เยอะตอนนี้กำลังเร่งออกให้ได้เพราะต้องเอาออกให้ได้ก่อนมันสต็อกแบบล้นไม่หมดเนี่ยพลาสติกเนี่ยเยอะเกิน มันซื้อเข้ามาแล้วมันทำงานไม่ทันเนาะเพราะว่าแบบ กำลังเร่งแก้ปัญหาอยู่นะครับตอนนี้ก็เร่งกันเต็มที่แล้วนะ แต่ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่ไว้วางใจนำขยะรีไซเคิลมาขายกับเรานะครับผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดทั้งในฝั่งของ การซื้อขายของเข้าแล้วในฝั่งของการบริหารของออกนะครับเพราะถ้าเกิดซื้อเข้าเยอะแล้วไม่ได้บริหารของออกนะครับผมเงินหมดตัวนะฮะ อันนี้หลังบ้านจะเป็นงานตระกูลกันเขาเรียกว่าอะไรนะ แต้มน้ำมันอันนี้จะเป็นพวกแต้มของเก่าแล้วพี่หนุ่ยครับเหลือเยอะไหมพี่ โบข้างนั้นก็คือรอแต้มหมดเลย อ๋อฝั่งนู้นหมดเลยเหรอ อ๋อ2 วันก็น่าจะเสร็จมั้ง เนาะอันนี้จะเป็นพวกตระกูลเช็คน้ำมันแยกประเภทเนื้อกันอยู่นะครับผมอันนี้ก็เป็นอะไรเอ่ยไหนขอดูหน่อย นี่ทำอะไรครับป้านอมแยกสี นี่เป็นการแยกสีพลาสติกกรอบแล้วอันนี้คือกระบวนการทำพลาสติกกรอบ ฝั่งนู้นเมื่อกี้ที่คุณเห็นในกล้องคือการแยกเนื้อส่วนฝั่งนี้คือเริ่มแยกสีแล้วคือหลังจากแยกเนื้อเสร็จก็ต้องมาแยกสีต่อ เนาะ ก็ต้องทำการแยกสีให้เรียบร้อยว่ามันเป็นสีอะไรสีอะไรทำการแยกต่างๆอันนี้คือ กรอบเหมือนกันอันนิตยสารหนังสือ นิตยสารหนังสือแบบนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยวันนี้ปรับขึ้นไปเป็นกิโลกรัมละ3 บาทเรียบร้อยแล้วนะครับผม3 บาทเนาะ นอกจากนิตยสารที่ปรับขึ้นแล้วนะครับพวกกระดาษย่อยแบบนี้ก็ปรับขึ้นเนี่ย แบบเนี้ยขึ้นไปเป็น3 บาทหมดเลยขึ้นเป็น3 บาทหมดเลยเนาะ กระดาษแข็งย้ำอีกทีนึงกระดาษแข็งจะอยู่ที่กิโลกรัมละ5 บาท5 บาท มีกระดาษที่ปรับลงมาจะมีตัวเดียวก็คือกระดาษขาวดำเดี๋ยวผมพาไปดูขาวดำนิดนึงกระดาษขาวดำวันนี้ราคามันปรับลงมา10 สตางค์นะครับตอนนี้กระดาษขาวดำนะครับผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ6 บาท 50 6 บาท 50สำหรับกระดาษขาวดำ หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันครับ กระดาษขาวดำก็คือกระดาษสีขาวที่พิมพ์ด้วยหมึกสีดำนะครับผม นี่เป็นลักษณะแบบนี้ นี่กระดาษสีขาวที่พิมพ์ด้วยหมึกสีดำแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ6.50 บาทนะครับผม6.50 บาทครับผม ได้หมดนะได้หมดเลยพวกนี้เดินข้างไหนดีละเนี่ยเดินข้างนี้แล้วกัน ทำไมต้องใช้ big bag มันสะดวกมากเนี่ยคุณเห็นงายาวมันไหมอันนี้คืองายาวที่ผมใช้อยู่พอมาถึงปั๊บเนี่ยคุณเอางายาวเสียบเข้าไปที่หู big bag นะครับแล้วก็ตักขึ้นไปวางบนรถ10 ล้อได้เลยโคตรสะดวกผมบอกเลยใครที่อยู่ใกล้ๆผมนะแบบมาได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับการขนส่งนะ ตอนนี้ของผมมันอัดก้อนไว้ก้อนใหญ่ใช่ไหมก้อนละ50 ใบอย่างเงี้ย เอาเรื่องอยู่ค่าขนส่งเพราะเขาบอกว่าเราจะต้องซีลรอบถุงให้เรียบร้อยแล้วก็แพ็คนะครับเนาะแต่ว่าค่าขนส่งมันค่อนข้างสูงเลยแหละก้อนหนึ่งนี่ค่าขนส่งนี่เขาตีบวกลบไว้ประมาณ ที่เขาแจ้งผมมานะครับแบบเป็นพันเหมือนกันนะเกือบพันเหมือนกันนะ ผมยังหาที่ส่งแบบถูกๆไม่ได้เนาะที่ผมพยายามหาอยู่ ประมาณ วันนั้นโดนไปเท่าไหร่นะเดี๋ยว50 ใบมันตกก้อนละ100 กว่าโลก้อนละ100 กว่าโลเขาคิดค่าส่งมา คำนวณให้คร่าวๆส่งไปกรุงเทพประมาณเกือบพันเหมือนกันเดี๋ยวกำลังเร่งแก้ปัญหาเรื่องการขนส่งอยู่ สวัสดีครับ เชือกพลาสติกขายได้นะครับเชือกจะอยู่ที่กิโลกรัมละ3 บาทสำหรับเชือก
ถึงทีมา
ได้เลยครับลุง น้อยลูกค้าประจำผมมาทุกเช้า
จะไม่ไปไหน
ลุงน้อยตื่นกี่โมงครับเนี่ย ตื่นกี่โมงครับมาเช้าทุกวันเลย
ตี 4ก็ตื่น
ตื่นตี 4นอนกี่โมงครับเนี่ย
ครับ สองทุ่มครึ่ง
นอน สองทุ่มครึ่งตื่นตี 4
เรื่องนี้นอนไม่หลับแล้ว เลข 7เนี่ยนอนไม่หลับ
อ๋อ ของเรานี่เท่าไหร่นอนกันประมาณเท่าไหร่
20 30มันก็
นะของผมนี่จะนอนเท่าไหร่วะเนี่ยนอนประมาณ4 ทุ่มรุ่นนอนเท่าไหร่5 ทุ่มตื่นกี่โมง ตื่น7 โมงยังเหนื่อยเลยพี่นี่นอน4 ทุ่มตื่น7 โมงเนี่ยพี่ยังรู้สึกแบบนอนไม่อิ่มเลยแต่ลุงเขาแบบเก่งเนาะนอน2 ทุ่มตื่นตี 4จริงๆเขานอนเท่าเราเลยนะ อ่ะ เนี่ยอันนี้เป็นลักษณะของถุง big bag เนาะอันนี้มีอยู่เท่าไหร่เนี่ย100 200 300อันนี้เหลืออีกแค่400เพราะไอ้ก้อนนั้นที่ว่าล็อต300นั้นไปแล้วเหลืออยู่500ก้อนเอ้ย500ใบกับตรงนู้นน่าจะเหลืออีกไม่กี่ร้อยแล้ว นะก็เผื่อใครอยากใช้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะก้อนแบบนี้เวลาขนส่งมันค่อนข้างแพงอยู่ผมยังหาที่ไปด้วยไม่ได้นะครับผมเนาะเดี๋ยวพยายามลองหาแต่ถ้าเกิดว่าเอารถวิ่งมาเอาอะไรอย่างเงี้ยได้นะได้เลยเนี่ยขับรถวิ่งมาเอาอะยังไงก็คุ้มผมบอกเลยผมขายถูกมากใบละ40 บาท อันนี้แบตขาวแบตเตอรี่สีขาวนะครับหน้าร้านซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ24 บาทแบตขาวถ้าแบตสี แบตสีจะอยู่ที่กิโลกรัมละ23 บาทนะครับผมแบตดำวันนี้ไม่มีตัวอย่างนะแบตสีดำทั้งลูกจะอยู่ที่กิโลกรัมละ19 บาทแบตมอเตอร์ไซค์แบต UPS จะอยู่ที่กิโลกรัมละ22 บาททีวีอยู่เครื่องละ10 บาทนะครับ PVC สีฟ้าอยู่กิโลกรัมละ4 บาทสีเหลืองอยู่3 บาทสายยางสีเขียวอยู่1 บาท 50สายยางขาวสายยางขาวคืออย่างนี้ เพราะว่าคนงงว่าสายยางสีขาวคือสายยางขาวจริงๆมันคือสายยางอย่างเงี้ย
ใส
เนี่ยมันเป็นสีใสสีขาวอย่างเงี้ยเนี่ยสีใสอย่างเงี้ย จะตกอยู่ที่กิโลกรัมละ4 บาทเนาะ วันนั้นโดนลูกค้าถามมาว่าสายยางสีขาวมันมีเหรอครับคุณเก่งมันก็ไม่ขาวจริงก็แหละมันก็ใสๆก็แหละก็จะอยู่ที่กิโลระวังรถเข็น <laughs> รถเข็น เดี๋ยวพามาดูเดี๋ยวพามาดู
แต่ไม่ถึงไม่อะไร
นี่จะเป็นพวกขวดเบียร์นี่เนาะถ้าเกิดว่าชั่งกิโลก็จะตกอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม บาท 20สำหรับขวดเบียร์เนาะแต่ถ้าใส่ลังมาช้างจะอยู่ที่กิโลกรัมละ13 บาทนะครับ อันนั้นก็จะเป็นพวกตระกูลอลูมิเนียมหนาเนี่ยที่คุณเห็นอยู่เนาะที่แกะเอี่ยมแล้วอันนั้นคืออลูมิเนียมหนาอลูมิเนียมหนานะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ48 บาทนะครับอลูมิเนียมบาง อลูมิเนียมบางแบบนี้นะฮะอย่างที่คุณเห็นอยู่นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม43 บาทต่อมาถ้าเกิดเป็นสแตนเลสนะครับผมสแตนเลสเบอร์304แบบนี้นะครับคือสแตนเลสที่มีการ test น้ำยาแล้วเป็น304นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ40 บาท40 บาทย้ำอีกทีอลูมิเนียมฉาก55 บาทไปข้างนอกดีกว่า อันนี้แสดงว่าที่เด็กใหม่มาแยกแล้วยังไม่ค่อยรู้ใช่ไหม เดี๋ยวจะได้บอกเขาว่าทำอย่างนี้ไม่ได้ เยอะเลยเนี่ยเดี๋ยวเรียกมา เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวเรียกมาคุยหมดเลย โอเคโดยภาพรวมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ฝากติดตามในทุกช่องทางของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน YouTube คุณสามารถพิมพ์เหมือนกันได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับใบราคาจะถูกโพสต์ไว้ที่หน้า Facebook เป็นประจำเป็นปัจจุบันเสมอนะครับก็สามารถไปติดตามกันได้ในหน้าเพจ Facebook นะในเพจ Facebook ใน YouTube พิมพ์เหมือนกันได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับผมใน Facebook ฝากกดติดตามเพจเอาไว้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คอนเทนต์ด้วยนะครับผมแล้วก็ใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้เวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดกันเพราะว่าบริษัทเรามีการอัปเดตราคาที่เป็นปัจจุบันเสมอนะครับผมอัปเดตเกือบทุกวันนะลองติดตามดูก็ได้นะครับแล้วก็จะมีคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการสอนคัดแยกต่างๆนะครับมากมายนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผมก็จะได้เป็นประโยชน์ให้กับทุกๆท่านนะครับผมในการที่จะขายขยะให้ได้มูลค่าที่สุดนะครับผมแล้วก็สำหรับร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดนะครับและพิเศษที่สุดสำหรับลูกค้าของเรานะครับที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำมาขายขยะให้กับเราที่ร้านไม่สามารถนำมาขายขยะไม่สามารถนำขยะมาขายให้กับเราที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลเพราะว่าบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle นะครับผม ในการจัดเก็บผมขอลูกค้านัดล่วงหน้าผมนะครับสักประมาณ 3-5 วันทำการก็ได้ ตอนนี้นัดยืดไปนิดนึงนัดล่วงหน้าเลยจะนัดข้ามสัปดาห์ล็อกวันข้ามสัปดาห์เลยก็ได้นะครับผมนะเพราะว่าผมจะได้จัดสรรคิวรถได้ทันท่วงทีนะและถ้าเพื่อความรวดเร็วนะครับผมอยากให้ลูกค้าของเรานะครับทำการคัดแยกขยะของท่านให้เรียบร้อยใส่ถุงไว้เลยไปถึงเดี๋ยวเด็กยกขึ้นขนให้นะครับแล้วก็มาชั่งกิโลแบบนี้โอนเงินเข้าบัญชีเลยนะครับผมเพราะถ้าเกิดขยะมันยังบานอยู่เต็มไปหมดเนี่ยเราจะให้เด็กของเราไปจัดเก็บให้เนี่ยก็ได้เหมือนกันแต่ท่านอาจจะต้องรอคิวนานนิดนึงเพราะว่าผมจะต้องไปจัดเก็บอะไรที่มันแบบ ให้ลูกค้าที่เขากลับเก็บเรียบร้อยก่อนนะเพราะว่าไม่งั้นน่ะคิวมันจะยืดออกไปนะครับอันนี้เป็นความจำเป็นจริงๆนะเพราะผมต้องจัดสรรคิวลูกค้าไม่ให้มันกระชับนะไม่ให้มันยืดออกไปอันนี้ต้องเข้าใจกันนะครับผมก็ถ้าไม่มีถุงมาขอถุงที่บริษัทไปใส่ก่อนได้ไม่มีปัญหาสบายมากเลยนะครับเรามีถุงให้ยืมใช้นะครับผมโอเคถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปครับขอบคุณครับ